สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mini World แล้วเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าแกนฟุตนะสำหรับไอดีเขาสร้าง map ผมจะขึ้นให้ตามนี้เลย และสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูผลปีศาจระดับ rare เลยนะ จะมีอยู่สามผลนี่ก็จะมีผลลาวา ผลต่อไปเป็นผลน่าจะเป็นผลความมืดนะผลนี้ แล้วก็ผลสุดท้ายก็จะเป็นผลโมจินั่นเองนะ
No.
เดี๋ยวเรามาดูที่ผลแรกกันก่อนเลยนะ ไป มาดูที่ผลแรกนะ เป็นผลลาวา พอกินไปปุ๊บก็จะมีอยู่สาม skill ด้วยกันนะ skill แรกเป็นแมกมาปะทุ skill ที่สองเป็นหมัดลาวา ส่วน skill ที่สามเป็นบินลาวานะ เรามาดูที่แมกมาปะทุก่อนอื่นต้อง reload กระสุนด้วยนะสำหรับ skill นี้มันจุอยู่ที่ห้าสิบนัดเลยนะ skill ต่อไปไม่มี reload นะ มามาลองยิงกันดีกว่านะ จะมีสถานะอะไรมั่ง เราจะมาสู้กับเจ้าคูซันนั่นเองนะ คูซันร่างนี้จะเป็นคูซันร่างที่ขายังไม่ขาดนะ ก็คือมันยังไม่ได้มาสู้กับอาคาฮิตุนั่นเองนะ เดี๋ยวผมนี่ ผมจะรับบทเป็นอาคาฮิตุตัวร้ายเอง เรามาสู้กันเถอะคูซัน ยิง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 วู้ไม่ติดพิษ เอ้ย มันติดระเบิดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยยิงแรงมากเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอดูโมเดล skill แล้วเมื่อกี้เหมือนมันมีแบบระเบิดระเบิดสีแดงๆด้วยนะ โอ้โมเดล skill ก็จะเป็นก้อนสีแดงๆเลยนะ เป็นเป็นก้อนลาวานี่ก็ค่อยตกลงมาอุ้ย อยากโดนชนนะอยากโดนชน เออทำไมมันไม่โดน มันไม่โดนเอาใหม่ ยิงให้โดนตัวเองมันต้องยิงยังไงวะ ยิงไปหลายๆนัดไงล่ะ แล้วก็รอรับ รอรับฝนดาวตก ฝนดาวตก อุ้ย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 อ๋อเหมือนตอนโดนมันจะมีเอฟเฟกต์แบบเป็นสีแดงๆ เป็นลาวาลาวาปะทุนะ เดี๋ยวลองลองโดนใหม่ ลองโดนแบบหลายๆลูกดูนะ มาเลย ฉันจะรับ damage ไว้เอง ตูมตูมเห็นว่ามันจะมีแบบ เอ้ย มันโดนโดนแค่นัดแรกเฉพาะนัดแรกอะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์แบบ เหมือนติดติดติดเลือดไหลอะติดสถานะเลือดไหลอะแล้วเมื่อกี้มันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมยังไม่ได้ดูเลยว่ามันมีติดลาวาติดความร้อนไหมเนี่ยเอาใหม่นะขอโดนอีกรอบหนึ่ง ลงมาเลยยาฮู เอื้อ อ๋อมันไม่มีติดสถานะอะไรทั้งนั้นนะเหมือนเอ้ยแต่มันมีสถานะเมื่อกี้นี้เหมือนจะทำให้เราตีเบาขึ้นปะ
No.
เอ้ยอ่านไม่ทันขอขอใหม่รอบสุดท้ายมา โดนให้ตายไปเลย อย่าเฮ้ยอ๋อสถานะแมกมาก็น่าจะติดพิษนั่นแหละนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวลองยิงใส่ monster นั่นแหละ ปุ๊บแล้วดูมันติดไหม มันไม่มีติดสถานะอะไรทั้งนั้นนะจริงๆมันไม่มีติดสถานะแต่พอยิงใส่ตัวเองมันมีสถานะลาวาคืออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ถ้าเรายิงไปงี้ นี่ตัวกากเลือดหูย ไอ้ยมันติดอะไรอ่ะเออกับโดนตีกับตายเลยเหลือสิบห้าลองกดทางด้านซ้ายมือดูนะว่า skill มันจะเป็นยังไงก็กดชาร์จแล้วก็ปล่อยไป โอ้นี่นี่นี่ติดติดติดพิษละติดสถานะความร้อนอย่าตีกูนี่แน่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 ตายสักทีดิเออเกือบตายเองแล้วตูต่อไป skill ที่สองนะเป็น skill หมัดลาวาหมัดลาวาปะทุ ยิงก็จะมีติดสถานะเผาไหม้นะนี่นี่นี่สถานะเลือดไหลเฮ้ย ตายเลยเหรอไอ้ skill มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยไหนมาดูโมเดล skill นะก็จะเป็นหมัดลาวาอย่างนี้เลยนะโอ้โหโคตรเท่โอ้เป็นมือเลยเป็นห้านิ้วเลยอ่ะเดี๋ยวลองโดนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงน่าจะตายเลยเพราะเลือดเหลือสิบห้าแล้วแล้ว skill นี้มันแรงด้วยอย่าเฮ้ย ไม่มีสถานะมันมีดิมันนี่ไงอ๋อไม่ใช่อันนี้มันอันเก่า ร้อยหนึ่งตายบอลองดูซิ อย่าตายนะอย่าตายนะ รับ damage คือนี่ไงมีสถานะเผาไหม้ติดไฟโอ้โห สถานะโคตรเยอะเลยนะเดี๋ยวมาดูที่ skill สุดท้ายเป็นบินลาวานะสำหรับ skill นี้พอกดใช้ไป เฮ้ยมันทำให้ตัวเราเป็นลาวาป่ะนี่ นี่นี่ได้สถานะมาตามนี้เลยสถานะบินสถานะลาวาอะไรคือสถานะลาวาสถานะลาวาคือทำ ทำเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ลาวารอบตัวป่ะที่มันระเบิดตู้มันสีแดงๆน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือสถานะลาวาหรือเปล่าเนี่ยนี่นี่สถานะลาวาโอ้ยดูยากดูเย็น นี่สถานะลาวาทำตัวเป็นสีแดงๆ สถานะเป็นหนึ่งต้อง cooldown ให้เสร็จก่อน นี่สถานะลาวานี่ก็จะเป็นตัวสีแดงๆประมาณนี้แล้วผมออกจาก Grand Line มาทำไมเนี่ยกลับมุ่งหน้าเข้าสู่ Grand Line เหมือนเดิมนะนี่นี่นี่ประตูก็จะเปิดต้อนรับอย่างนี้เลยนะ
No.
Grand Line open เอามันหายไปไหนแล้วโอ้ยระเบิดเลือดระเบิดสีแดงๆระเบิดลาวานี่เขาจะเขียนว่า Grand Line open นะเอ้า อ๋อเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยเอ้าโอ้ยทำไมแสบตาอย่างนี้ไปไปก่อนน้ำแข็งอยู่ไหนแล้วลืมแล้วเอ้าก่อนน้ำแข็งหายไหมนะเจ้าคูซัน เอาเดี๋ยวเอ้ยใช่ก่อนนั้นหรือเปล่านะ ไม่ใช่อันนี้มันเกาะอะไรก็ไม่รู้เกาะหุ่นไลกา ผมมาอยู่เกาะหุ่นไลกาได้ไงเนี่ย ไหนแน่แก นี่แน่ หือเจ็บใช่ไหมล่ะเอ้ยทำไมพวกนี้มันถึก เออว่ะไอพวกนี้โคตรถึกเลยทำไมผมไม่มาเล่นกับเจ้าพวกนี้แต่มันไม่เท่ไงมันต้องเล่นกับเจ้าคูซันแต่ผมขออนุญาตไปหาตัวเจ้าคูซันสักครู่ไว้เจอกันไป เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาเจอกับเจ้าคูซันแล้วนะแล้วผมก็จะพามาดูผลต่อไปกันเลยนะเป็นผลดูกูโดกูมาดูกันว่ามันคือผลอะไรอ้อ ผมก็เคยใช้ไปแล้วนี่หว่าทำไมผมจงคิดว่ามันเป็นผลความมืดอยู่วะก็ตอนต้นคลิปผมบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นผลความมืดแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันคือผลพิษทั้งที่ผมก็เคยเล่นไปแล้วทำไมจำไม่ได้วะเนี่ยสมองมัน error นะ เรามาดู skill กันดีกว่านะ skill แรกก็จะเป็นน้ำลายพิษ skill ที่สองก็จะเป็นไฮด้าส่วน skill ที่สามเป็นบอลพิษแล้วเอ้ยเป็นบอลพิษนะและสำหรับโมเดลโมเดลร่างกายตอนกินไปก็จะเปลี่ยนด้วยนะก็จะเป็นเจ้ามังกรสามหัวนะนี่เหมือนหมาเหมือนหมาเฝ้าประตูนรกแต่อันนี้เป็นมังกรเฝ้ามันเอ้ยเฝ้าประตูนรกทำไมลิ้นมันพันเหลือเกินในช่วงนี้มาดูที่น้ำลายพิษกันดีกว่านะน้ำลายพิษยิงไปตูมติดเอฟเฟกต์ด้วยนะแล้วก็มีควันรอบตัวด้วย นี่ก็จะมีควันประมาณนี้เลยนะนี่ต่อไปเป็นไฮด้าพิษนะเอ้ยไม่ไม่ใช่ไฮด้าพิษไฮด้าธรรมดาหูไฮด้าธรรมดาแรงอยู่นะนี่มีทำให้ตัวเป็นอะไรด้วยไม่รู้เนี่ยโอ้โหทำทำสีม่วงๆตรงตีนอะ ทำให้เดินช้าป่ะ แล้วมันมันดูยากเลยนะเดินในน้ำแข็งเนี่ยโคตร slow เลยเอ้ยมันไม่ใช่โคตร slow โคตรไหลเลย แล้วก็มาดูที่ skill สุดท้ายกันดีกว่านะเป็นบอลพิษนะ โอ้โห โคตรแรงสำหรับ skill นี้พอกดชาร์จแล้วก็ปล่อยไปตู้มดูดูมันติดพิษอย่างรุนแรงนะ ติดลบทีละสิบห้านี่คือรุนแรงใช่ไหมเนี่ยแต่มันปล่อยได้รัวๆนะนี่แน่เจ็บใช่ไหมล่ะ เจ็บใช่ไหมถามว่าเจ็บใช่ไหมทำไมมันตายโคตรยากเลยเว้ยตายสักทีตายสักทีสิวะนี่แน่เออเจ้าคุซันแกไม่รอดจากฉันหรอกนะฉันมันระดับพระกาฬแล้วนะ เอ้ยผมจะทำอะไรนะสักครู่ อ๋อผมจะลองยิงใส่ตัวเองดูนะว่ามันจะมีสถานะอะไรบ้างแต่เลือดผมเหลือโคตรน้อยเลยนะดูที่ skill แรกนะหน้าตาโมเดลก็จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆเหมือนมือเลยนะพอชนไปโป้งตายครับท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เลือดเต็มร้อยแล้วมา ลงมาเลยฉันรอรับนายอยู่เพื่อน อ่า ก็จะมีสถานะติดพิษด้วยนะติดพิษเลเวลสองเลยอ่ะ เอ้าติดพิษจนตัวตายอ๋อมันเป็นผลพิษที่โดนพิษไม่ได้นั่นเองนะต่อไปเป็นไฮด้า เฮือไฮด้าแม่งแรงจัดเข้าหัวเลย ต้องเพิ่มเลือดก่อนนะแต่มาดูที่ skill นี้ก่อนบอลพิษ พอยิงไปตื้มตายอีกแล้วต้องเพิ่มเลือดเดี๋ยวขอตัวไปเพิ่มเลือดสักครู่ เอาละผมกลับมาพร้อมกับเลือดที่เต็มเปี่ยมแล้วนะมาดูที่ skill ไฮด้ากันก่อนนะว่าจะมีสถานะอะไรมั่งชนเข้าไปเติมเอา หายไปไหนวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ fail นะชนมาเติมเอ้า อะไรวะเนี่ยงงไปหมดละ ชนมาชนมาชนมาชนฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะพอเลือดเต็มแล้วมันโดนตัวไม่ได้เลยเหรอเอาไว้ skill นี้ล่ะ เติมมันไปไหนของมันวะน่าทำไมมันไม่โดนอ่ะเอาใหม่ เออโดนสิ มันไม่โดนคืออะไรอ่ะมันแก้ใหม่แล้วเหรอเป็นผลพิษที่โดนพิษได้แล้ว เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยฮะทำไมมันไม่ได้อ่ะ ไม่จริงไม่จริงไม่จริงใช่ไหม อย่าเฮ้ยชนมา โอ้เนี่ยอันนี้ยังได้อยู่นะแต่ทำไมไฮด้ามันไม่ได้วะเฮลไฮด้า โอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้มันยังระเบิดอยู่เลยอะไฮด้าทำไมพอเลือดเยอะแล้วมันไม่ให้หรอเดี๋ยวรอ cooldown อันนี้ให้เสร็จก่อนนะสามสองหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะแล้วก็ยิงใหม่ทำไมมันยิงโดนตัวเองไม่ได้แล้ววะนี่เข้าหัวเน้นๆอ่ะ ไม่จริงเอาใหม่ skill น้ำลายพิษ ตื้มนี่นี่ skill นี้โดนตัวได้โอ้โหติดพิษเลเวลสามเลยทุกคน ทำไมมันลดมันลดเท่ากับไอ้อันนั้นเลยฮะใช่ไหมลดเท่ากันเลย อะไรกันครับเนี่ยเออแล้วข้างบนเปิดได้ไงครับนี่ฮะประตูข้างบน เนี่ยทำไมไฮด้ามันยิงใส่ตัวเองไม่ได้แล้ววะเนี่ยดูไฮด้าพิษ ตื้มไฮด้ามันทำไมมันมันโถ่เอ้ยทำไมมันไม่ได้วะยิงใส่กับแบงค์ไม่ได้ไม่เป็นไรไปดูที่ผลกันต่อไปกันเลยนะไปมาที่ผลสุดท้ายนะเป็นผลโมจิพอกินไปปุ๊บก็จะมีอยู่สาม skill ด้วยกันนะ skill แรกเป็นฟาดโมจิ skill ที่สองเป็นต่อยรัวๆโมจินะต่อยรัวๆโมจิต่อยโมจิรัวๆส่วน skill ที่สามเป็นโมจิเคลื่อนที่นะต่อยโมจิรัวๆก็จะบรรจุกระสุนอยู่ที่ศูนย์ทับศูนย์นัดเท่านั้นนะพอกด reload ไปแล้วกด reload ไม่ได้นะมาดูที่ skill หนึ่งกันก่อนเลยนะเป็นฟาดโมจินะสำหรับ skill นี้พอกดใช้ไปก็จะทำการ ทำการปล่อยคลื่นอุ้ย ทีเดียวตายเลย ตายเลยเหรอเฮ้ยอุ้ยพันตีเป็นพันเลยทุกคนเดี๋ยวลองตีขึ้นฟ้าดูนะ น่าจะไม่มีน่าจะยังไม่มีโมเดล skill นะมันปล่อยเป็นคลื่นแสงไปเลยนะดูคลื่นดาบนี่คลื่นดาบโมจิต่อไปเป็นต่อยโมจิรัวๆนะสำหรับ skill นี้ก็ลองยิงดูเลยนะนี่ก็จะมีโมเดล skill ประมาณนี้ก็จะเป็นหมัดโมจิสี่อันแล้วก็เคลือบฮาคิด้วยโอ้โหโคตรเท่เอาใหม่ลองยิงโดนตัวตัวเองซิมันจะเป็นยังไง หล่นเข้ามาที่หัวเลย ย่าเฮ้ยมีสถานะติดพิษเลเวลสองด้วยนะหูเจ๋งโมจิต่อยติดพิษเจอโมจิติดพิษหน่อยเป็นไงล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะเจ็บใช่ไหมทำไมมันอ่าเกือบตายเอ้ยมันติดโคตรนานเลยติดพิษสิบห้าวิ นี่นี่ลองใช้ทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะว่ามัน skill จะเป็นยังไงแล้วเดินติดน่าจะติดพิษธรรมดาแหละก็กดค้างแล้วก็ปล่อยไป อ๋อใช่ด้วยเป็นทำให้ติดสถานะพิษลดทีละห้าโคตรเบาเลยนะกดยิงยังแรงกว่านี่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 ร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าตายไม่ไหวหรอกมาดูที่ skill สุดท้ายนะเป็นโมจิเคลื่อนที่ skill นี้พอกดใช้ไปปุ๊บ ก็จะพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วนะทำตัวเองเป็นโมจิไหมเดี๋ยวลองปรับมุมมองดูนะนี่ก็จะทำตัวเป็นวงล้อโมจิไหม อ๋อก็จะพุ่งไปอย่างนี้เลยนะนี่นี่นี่แล้วก็พุ่งโอ้โหโคตรไกลโคตรรัวโคตรเร็วเลยนะแต่ผมลองพุ่งตกทะเลไปเลยนะจะเป็นยังไง พุ่งออกไปเลยว้าวแรงเกิน map โหลดไม่ทัน <laughs> อ่า โอ้แรงแรงจริงแรงจริงแล้วโอ้โหตกแมปตายไหมเนี่ย ไม่จริงใช่ไหมทุกคน ผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะปิดตำนาน ปิดตำนานตายด้วยการตกน้ำทะเลตายไม่จริง ผมกำลังจะไปแล้วคืออ่าเกิดใหม่เลย เกิดไหนวะนะก่อเกิดแล้วหูยเกิดจุดเกิดเลย เราเกิดที่ตรงนี้แล้วก็ต้องจากกันไปที่ตรงนี้นะ และสำหรับคลิปนี้และแบบนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและแบบหน้า สวัสดีครับยาฮู